เดี๋ยวให้น้องออกมาขอบคุณแฟนคลับสักเล็กน้อยนะครับ
เย้ ก็ อ๋อ ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ทั้งมาดูมินิคอนเสิร์ตมินิ roadshow สักอย่าง
มินิคอนเสิร์ต
มินิคอนเสิร์ตแล้วก็ มาซื้อของกับพวกเรา merchandise แล้วก็คาเฟ่แล้วก็มา hi-touch กับพวกเราทั้งสองรอบนะคะ ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้ยังมีอีก
ใช่
เชิญชวน
spoil นิดนึงได้ไหมพี่เกดพรุ่งนี้อ่ะจะได้เชิญชวน
อะไรครับผม เอามาปิ๊งครับเอาปิ๊งปิ๊งปิ๊งช่วยด้วย
เอาคนที่น่ารักที่สุดในนี้
คนที่น่ารักเหรอ
โอ้ยหนูเองหนูเอง
เอา
setlist พรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงเหมย
คือพรุ่งนี้คือบอกเลยว่าความน่ารักแบบ 300%แล้วก็ไม่เคยเอามาโชว์ในรถโชว์ของ CGM เลยอันนี้ครั้งแรก
เออ ครั้งแรก
ครั้งแรก
เพราะว่าแบบว่าเราต้องแบบคุมธีมให้เข้ากับชุดฮันโนพรุ่งนี้ไง ใครอยากจะมา ดูแบบดูชุดฮันโนลายสกอตแดงก็พรุ่งนี้ยังมาได้อยู่นะคะ เย้ขอบคุณครับ ถ่าย อ๋อมีถ่ายรูปขอถ่ายรูป ถ้าอะไรถ้าอะไรก็ได้ฟรีสไตล์น่ารักน่ารัก โอเค ถ่ายรูป โอเค ถ่ายรูปนะครับ หนึ่งสองสาม อีกรอบนะคะหนึ่งสองสาม เย้ขอบคุณค่ะ ให้น้องๆเดินวน เดินวนหนึ่งรอบปะ
นี่ ปิดล็อกหน่อยปิดล็อกหน่อย โอ้ยกา